ตะของ้าวของควานช้างในสมัยก่อนค่ะทุกคน ใครเคยเห็นบ้างคะนี่ค่ะ นี่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเหล็กแหลมๆค่ะ ซึ่งเขาเอาไว้สำหรับนะคะ บังคับช้างนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งเป็นของเก่าที่หาชมได้ก็ถือว่าไม่ยากมากนะคะ เพราะว่าในปัจจุบันก็ทำออกมาใช้เป็นเหล็กออกมายื่นออกมาเนี่ยนะคะ ไว้สำหรับบังคับช้างนั่นเองค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ด้านในพิพิธภัณฑ์ของเรานะคะ มีของโบราณให้ท่านชมนับหมื่นชิ้นค่ะ และที่นี่นะคะ เราเปิดให้เข้าชมฟรีเข้าสู่ปีที่ 8 แล้วนะคะ เรานะคะอยู่ห่างจากวัดหลวงพ่อพระชินราชนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระศักดิ์สิทธิ์ที่สุดที่ว่าใครผ่านมาพิษณุโลกจะต้องแวะมาสักการะมาไหว้มาเคารพท่านรักท่านกันนะคะ คือเราอยู่ห่างจากวัดหลวงพ่อพระชินราชเพียง 500 เมตรนะคะ เราอยู่บริเวณสี่แยกไฟแดงที่เรียกว่าสี่แยกวัดคูหาสวรรค์หรือจุดสังเกตง่ายๆคือสี่แยกที่มีกำแพงเมืองและมีหมวกใบใหญ่ๆอยู่บนกำแพงเมืองนั่นเองค่ะ เราเปิดทุกวันเสาร์นะคะ ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ